พระอรหันต์ทำไมต้องตำหนิพระมหาบัว คุณถามนั่นคุณถามถูกแล้ว ถามว่าพระอรหันต์ทำไมต้องตำหนิหลวงตามหาบัวถ้าไม่ให้พระอรหันต์ตำหนิมหาบัวไม่มีใครไปกล้าตำหนิหรอก ต้องพระอรหันต์จริงๆนี่พระอรหันต์แท้ๆนี่แหละต้องไปตำหนิมหาบัวเพราะมหาบัวนะมาทำตัวทำทีเป็นให้คนเขาเข้าใจว่าเป็นอรหันต์เกตัวเองก็ไม่กล้าบอกเทียแต่บอกมหาบัวบอกเมื่อกี้ว่าตัวเองบรรลุตัวเองบรรหันต์บอก เป็นพระอรหันต์เก ขออภัยจริงๆเลยก็ต้องขอไหว้มหาบัวด้วยเพราะว่าท่านเป็นพันเตท่านบวชก่อนแต่ท่านก็เสียไปแล้วแหละ ท่านก็เป็นพระ อาตมาก็ต้องขออภัยแต่อาตมาต้องตำหนิสัจธรรมมันต้องตำหนิผู้ผิด มันพาผิดพาให้หลงกันเต็มบ้านเต็มเมืองเลยเนี่ยอาตมาสงสารคนทั้งบ้านทั้งเมืองอ่ะ เยอะเลยไปหลงไหลผิดนะ มหาบัวเนี่ยแค่กินหมากนี่คือสิ่งเสพติดท่านยังไม่รู้เลยว่านี่เครื่องเสพติดสิ่งเสพติดหยาบๆตื้นๆนะ เพราะฉะนั้นจะไปพูดถึงเรื่องลึกซึ้งอื่นๆนี่ ท่านก็เข้าใจโดยปริยายไปตอนนั้นเลยเป็นพระเคร่งไปเฉยๆนะ ปฏิบัติไม่ได้เข้าหลักเข้าเกณฑ์แล้วนั่งหลับตามันไม่ได้ออกมาเป็นโพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดเลย ไม่เลยเพียรอธิบายกายในกายอธิบายเวทนาอธิบายเหมือนกัน อธิบายจิตในจิตธรรมในธรรมมันไม่เป็นสัจจะเพราะเข้าใจคำว่ากายก็ยังไม่ได้ กายคือมีกายต้องสองเสมอและมีภายนอกเสมอ กายต้องมีภายนอกเสมอด้วย และนี่ไปนั่งหลับตาเลยในกายไม่มีพิจารณากายไม่เคยพิจารณากายกันเลยปฏิบัติธรรมไปนั่งหลับตาหมด มันจะเอาอะไรมาปฏิบัติเริ่มต้นตัวที่หนึ่งกายในกายก็ต้องพิจารณากายเป็นตัวที่หนึ่งเป็นโลกุตรธรรมข้อแรก ในสามสิบเจ็ดข้อ ปฏิบัติธรรมมีสามสิบเจ็ดข้อแรกยังไม่เริ่มต้นเลยกระดุมเล็บเม็ดแรกปิดผิดไปหมดแล้ว แล้วมันจะไปเริ่มต้นอะไรถูกอ่ะ พอไปที่อาตมาพูดนี่สัจธรรมเป็นพยัญชนะเป็นวิชาการ และตัวมหาบัวไปทำผิดก็เลยมัน มันเกี่ยวข้องถูกผูกตัวอยู่ที่ มหาบัวมัน แยกไม่ออกเท่านั้นเอง มันก็เลยต้องไปถูกตัวมหาบัวเพราะมหาบัวเป็นผู้ทำผิดอาตมาก็ต้องพูดเกี่ยวข้อง เกี่ยวไปถึงมหาบัว มันแยกไม่ออก อาตมาตัดไม่ได้ เพราะมันเป็นจริงสัจธรรมเป็นอย่างนั้น อ่า และมันชัดดีด้วยว่าอย่างนี้อย่าไป ตาม อย่าไปเอาอย่างเคยมีตัวอย่างมาแล้วคุณไปหลงผิดไปศรัทธาสิ่งที่มันผิดอาตมาก็ไม่อยากให้เข้าใจผิด ฟังดีๆอาตมาไม่ได้ไปถล่มทลายท่านหรอกเพราะต้องไม่ต้องถล่มทลายกรรมท่านทำท่านก็ผิดของท่านท่านก็ผิดของท่านไป ขออภัยพูดให้ชัดๆท่านก็ได้นรกของท่านไป เพราะเพราะท่านทำผิดนะอาตมาไม่ต้องไปใส่ความว่าท่านต้องลงนรกท่านต้องขึ้นสวรรค์ไม่หรอกกรรมของใครก็กรรมของมันกรรมสกมหิกรรมสกตาท่านทำผิดมันก็ต้องเป็นของท่าน อาตมาจะไปทำอะไรท่านต้องรับมรดกกรรมของท่านเอง กรรมทายาทโท แม้อาตมาไม่ได้ไปต้องไปพูดไม่ต้องคำพูดมันไม่ใช่สัจจะคำพูดของ มันก็เป็นคำพูดของอาตมา ส่วนกรรมที่ท่านทำเป็นของท่าน แต่อาตมาต้องนำมาขยายความนำมาอธิบายเท่านั้นเองนะเพราะคุณถามมาว่าอรหันต์ทำไมต้องไปตำหนิหลวงตามหาบัวถ้าอรหันต์ไม่ตำหนิมหาบัวมีความผิดเนี่ยอาตมาจะ จับ พระอรหันต์เลย พระอรหันต์คนที่เป็นพระอรหันต์จริง ให้มาทำลายศาสนามาพูดมาเผยแพร่มาให้คนหลงผิดอย่างเงี้ยแล้วคุณไม่ต้องจะไปตำหนิคนทำลายศาสนางี้ คุณผิดผิดมากๆเลยเพราะอรหันต์ทำไมต้องมาติมหาบัวต้องติสิมหาบัวผิดน่ะ และก็มาเผยแพร่หลอกคนอื่นให้เข้าใจผิดน่ะ ก็ต้องตำหนิถ้าไม่ตำหนิอาตมาผิดมากเลยนะ เพราะเห็นใจอาตมาเถอะเข้าใจให้ดีๆ คุณมาพูดอาตมานะคุณไม่เข้าใจอะไรเลยเหมือนเด็กๆไปภาษาภาษา เออคล้ายๆกับว่าเออทำไมโพธิรักษ์ต้องกินข้าวอ่ะ เด็กๆมาทำอ้าว ไม่หลวงปู่กินข้าวหลวงปู่ก็ตายดิ เหมือนเด็กๆก็ไม่เป็นภาษีภาษาอย่างนั้นนะทำไมหลวงปู่ต้องมากินข้าวอ่ะ แล้วก็คือตำหนิอาตมาว่าทำไมต้องกินข้าวเป็นพระอรหันต์ต้องไม่กินข้าวที มันได้ไง <laughs> ฟังทันไหมเนี่ยอาตมาพยายามสมมุติอะไรอะไรนี่ คือมันซับซ้อนมันเข้าใจยากนะ อรหันต์ทำไมต้องตำหนิหลวงตามหาบัวอ้าวตอบสุดท้าย ต้องตำหนิเพราะมหาบัวเป็นอรหันต์เก มาทำให้คนอื่นเข้าใจผิด ก็ต้องให้เขาพยายามบอกให้ถูกด้วยความจริงใจด้วยความปรารถนาดีไม่ได้มี ความเลวร้ายอกุศลจิตไม่มีเลย นะไม่ได้มีอกุศลจิตแม้นิดหน่อยเลย เป็นความปรารถนาดีร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มๆ ที่ตำหนิมหาบัวนี้ เพื่อให้รู้สัจธรรมความจริงของพระพุทธเจ้า อ่าและเขาคนคนนี้ก็บอกต่อว่าไม่ให้มีพระพุทธรูปแต่ทำรูปตัวเอง ทำรูปตัวเองแจกผมว่าไม่เข้าท่าครับ เออคุณก็เอา อ้าวคุณก็พูดถูกอาตมาเอารูปตัวเองมาแจกอยู่เนี่ย อาตมาก็ไม่ได้ไปแจกสนามหลวงหรอก อ่าอาตมาก็แจกพวกเราเนี่ยเขาไปพิมพ์ไปปั๊มถ่ายรูปอาตมาแล้วก็ไปทำเป็นล็อกเก็ต
ถ้าไม่มีพ่อครูเกิดมาเนี่ย คงไม่มีใครตำหนิหลวงตามหาบัวใช่ไหม ที่ถึงแก่นขนาดเนี้ยนะ
อืม
เพราะว่า ใครจะไปกล้านะ บารมีไม่ถึงไม่มีความรู้จริงไม่มีเป็นพระอรหันต์จริงจะไปพูดได้ยังไงใช่ไหม เพราะว่าเอาแล้วไม่รู้ว่าอรหันต์จริงจะไปติท่านก็มีปัญหาแต่แล้วท่านก็มีชื่อเสียงมีลูกศิษย์เยอะแยะมากมาย แบนแต่แต่แน่นอนเลยนะ
อ่าจริง อันนี้เป็นอาสโพเป็นความกล้าหาญชนิดหนึ่งของอาตมา อาตมาต้องตำหนิ สิ่งที่ควรตำหนิ เพราะงั้นบอกว่าคนเข้าใจเป็นพระอรหันต์อาตมาไม่ตำหนิอาตมาก็ผิด ปล่อยให้เข้าใจผิดผิด มันเป็นความผิดอย่างมหามหันต์ และไม่เป็นธรรมดาง่ายๆถือว่าเป็นอรหันต์ยิ่งใหญ่ด้วยโอ้โห นับถือกันทั้งบ้านทั้งเมือง ซึ่งอาตมามันก็จำเป็นจำเป็นโอ้โหบ้านเมืองมันจะยังไงแย่เลยเนี่ยไปหลง อรหันต์เกอรหันต์ผิดว่าเป็นอรหันต์อาตมาก็จำเป็นต้องพูดความจริงอย่างนี้จะให้อาตมาบอกว่า เออท่านก็เป็นอรหันต์น้อยหนึ่งหรือเป็นอรหันต์นิดหนึ่งมันไม่ใช่เลยสักอย่างไปนั่งหลับตามันก็ไม่ใช่จะพาให้เป็นอรหันต์ไป ติดสิ่งเสพติดอยู่แล้วก็ยังหลง ความชมเชย ยกยอปอปั้นเพราะว่าหาเงินเข้าประเทศได้ เรียรายได้คนก็โอ้โห หลงวิปัสสนูปกิเลสนะโอ้โหยินดีมาดูที่นี่ได้มากเลยได้ทองคำซื้อเข้าคลังก็อะไรมันเป็นผลที่ให้ประโยชน์ประโยชน์ได้ประเทศได้ประโยชน์ก็ดีอยู่หรอก อันนั้นส่วนนั้นน่ะมันเป็นความหลงทำให้เกิดแล้วก็ไปตีความเพลินๆว่านี่ท่านทำประโยชน์ให้ประเทศอ่ะประโยชน์ก็ประโยชน์แต่ธรรมะน่ะมันผิด ธรรมะที่ท่านสอนท่านพาทำมันมันผิดท่านทำส่วนที่เป็นกรรมกิริยาของประโยชน์ของก็ท่านก็ทำไปท่านก็ได้กุศลดังนี้ของท่านไป แต่ท่านทำลายศาสนาเนี่ยอาตมาว่าท่านได้รับนรกมาก ไม่พอนะหาเงินให้เข้าคลังในประเทศนี้ก็ไม่คุ้มกันเลย ไม่คุ้มกันเลย ไม่คุ้มกับบาป นรกที่ท่านมาทำลายศาสนาหลอกลวงคนอื่น นะ ซึ่งมัน แม่อาตมาก็ไม่รู้จะพูดยังไงถ้าไม่มีอาตมาไม่มีใครพูดหรอก ไม่มีใครกล้าพูดด้วยอ่ะ อาตมาที่กล้าพูดเนี่ยไม่ได้หมายความว่าอวดเก่งอวดดีอะไร นะ ที่กล้าพูดนี่ก็มันก็ล่อแหลมต่อ ลูกศิษย์ลูกหาเขาจะมาทำร้ายด้วย มันล่อแหลมต่อกับลูกศิษย์ลูกหาเขาจริงชังอาตมาซึ่งก็ได้อยู่ละ แต่จะมาถึงมา ฆ่าแกงอาตมาหรือเปล่านี่ไม่รู้ นะแต่จริงชังนี่มีแน่นอน นะ และนอกนั้นก็มา พออาตมาไปลบหลู่ผู้ที่เขาเคารพนับถือที่จริงบอกอาตมาไม่ได้ไปลบหลู่อาตมาพูดสัจธรรม ก็มหาบัวทำธรรมะมันไม่เป็นสัจธรรมอาตมาก็ไปบอกว่าสัจธรรมนี่ผิด มันไม่ใช่สัจธรรม มันแยกไม่ออกไง อ่า แล้วคนก็เข้าใจผิดอยู่นี่ยังเยอะอาตมาก็จำเป็นต้องพูดย้ำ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 ว่ามันผิด คนก็ยัง เฮ้ย ผิดอะไรวะ อาจารย์กูมาตั้งดีกี่ ท่านมาสอนมาอย่างนี้ผิดอะไรวะ อาตมาก็เห็นใจเหมือนกันนะโอ้โห
ถ้าเกิดพ่อครูไม่ตำหนิเนี่ยก็เท่ากับรับรองว่าหลวงตามหาบัวถูกที่พ่อครูเคยแพ้ก็เลยไปไม่ได้ ศาสนาแท้จริงอะครับ
อืม
เราก็เลยต้องแต่ว่าอันนั้นไม่ถูก
อ่า
ต้องทำอันนี้ให้มันถูก
ใช่
ครับ
ก็ปล่อยไปไม่ได้ไงปล่อยไปมันก็เอออาตมาปล่อยไปอาตมาก็ขบฏต่อศาสนาอาตมาก็ไม่จริงใจต่อศาสนา อาตมาก็ไม่เอาภาระต่อศาสนา มันก็เสียหมดเลยอาตมาก็เป็นคนเสียยังไม่เหลืออะไรเลย เพราะอาตมาตำหนินี่อาตมาถูกแล้วเข้าใจอาตมาด้วยเถอะ เหนื่อยนะ ไม่ใช่ไม่เหนื่อยนะ อาตมาทำนี่นะอาตมาไม่ได้ลาภได้ยศได้สรรเสริญนะไม่ได้ถูกด่า ไม่ได้นะ นี่แต่คนว่าไปว่าท่านทำไมเอ้า ก็บอกแล้วถ้าอาตมาไม่ว่าไม่มีใครไปกล้าว่ามหาบัวหรอก จริง อาตมาก็ไม่ได้ไปว่ามหาบัวทุกวันทุกวันทุกวันที่ไหน นานๆก็ว่าทีที่จริงก็พูดสาระพูดถึงเนื้อหาสาระธรรมะ วันนี้มาเข้า พอเวลามหาบัวก็เลยไม่ล่องลอยมาเจอป๊ะเข้าเอาเลยเลยโดนหน่อย ธรรมดาก็ไม่ได้ เป็นการศึกษา เป็นการศึกษาก็เป็นการศึกษาเป็นวิชาการนะ เอาเอาละก็ พอสมควรแล้วล่ะนะว่ากันยาวแล้วนะ